ข่าวรอบรั้ว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ข่าวรอบรั้ว ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ประจำวันอังคารที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 พบกับดิฉันณัฐฐาวิราทูล รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ดรรังสิต วุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา นายกิติศักดิ์หงบัวภารองผู้อำนวยการ ดรจุฬารัตน์เพชรจันทึก ครูผู้ทรงคุณค่าศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา หัวหน้าหน่วยบริการ และหัวหน้าหน่วยบริการเขต 1 ถึงเขต 7 ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการนิเทศกำกับติดตาม หลังการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการเรียนรวมโดยใช้โคราชโมเดล เพื่อวางแผนการนิเทศ กำกับ ติดตาม ห้องเรียนสาขาและหน่วยบริการ และโรงเรียนเรียนรวมที่เข้ารับการอบรมรุ่นที่ 1 ถึงรุ่นที่ 14 ณ ห้องประชุมเสมา อาคารสิริวิทยาธร ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา จากนั้นได้ร่วมปฐมนิเทศอาสาสมัครชาวญี่ปุ่น นางสาวเอริกะมัตสึอิ ชื่อไทย ชื่อทานตะวัน ปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาเป็นวันแรก และได้แนะนำตัวแก่ครู บุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียนอย่างเป็นทางการ
ฉันชื่อเอริกา นามสกุลมัตสึอิ มีชื่อเล่นทานตะวัน มาจากจังหวัดโอซาก้าที่ญี่ปุ่น ฉันเคยทำงานที่ญี่ปุ่นที่โรงเรียนเด็กพิเศษทางสมองอยู่5 ปี
นอกจากนี้ครูและบุคลากรศูนย์ได้นำเยี่ยมชมห้องเรียนสาขาประเภทความพิการ และห้องเรียนพิเศษ เพื่อศึกษาดูงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาค่ะ จากนั้นดรรังสิต วุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการ ได้เดินทางไปยังจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเข้าร่วมประชุมกลุ่มสถานศึกษาในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ กลุ่ม 3 และกลุ่ม 4 ครั้งที่ 3 ประจำปีพุทธศักราช 2564 ณ ห้องประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานี คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นการออกนิเทศ ติดตามโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรวมโดยใช้โคราชโมเดล โดยออกนิเทศห้องเรียนสาขาและหน่วยบริการ และโรงเรียนเรียนรวมในพื้นที่ ดังต่อไปนี้ คณะที่ 1 นายกิติศักดิ์หงบัวภารองผู้อำนวยการ นางมุกดาจ้อจันทึก หัวหน้าวิชาการภายนอก พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยบริการ และหัวหน้าหน่วยบริการเขต 6 ออกนิเทศ ณ โรงเรียนวนาประชารัฐบำรุง อำเภอคง โรงเรียนบ้านประคำ อำเภอคง โรงเรียนบ้านปาง อำเภอคง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านเหลื่อม และโรงเรียนชุมชนบ้านเหลื่อม อำเภอบ้านเหลื่อม คณะที่ 2 ดร.ทวีทรัพย์นามเกียรติรองผู้อำนวยการ พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยบริการ และหัวหน้าหน่วยบริการเขต 1 ออกนิเทศณศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการเมืองนครราชสีมา อำเภอเมือง หน่วยบริการโนนสูง อำเภอโนนสูง โรงเรียนบ้านหนองปรู อำเภอเมือง โรงเรียนบ้านหลักร้อย อำเภอเมือง โรงเรียนบ้านทับช้าง อำเภอเมือง และโรงเรียนบ้านพะไล อำเภอเมือง คณะที่ 3 นางมัทนาโพกันปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการ พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยบริการ และหัวหน้าหน่วยบริการเขต 2 ออกนิเทศณโรงเรียนบ้านห้วยแคน อำเภอห้วยแถลง โรงเรียนอนุบาลมณีราชพนาลัย อำเภอห้วยแถลง โรงเรียนบ้านหนองม่วงใหญ่ อำเภอห้วยแถลง โรงเรียนบ้านหนองม่วงหวาน อำเภอห้วยแถลง โรงเรียนบ้านโนนทอง อำเภอห้วยแถลง โรงเรียนบ้านท่าลี่ อำเภอห้วยแถลง และโรงเรียนบ้านเมืองพับพา อำเภอห้วยแถลง คณะที่ 4 นางสาวการพิชา ฤทธิชัย หัวหน้าแผนงาน พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยบริการ และหัวหน้าหน่วยบริการเขต 3 ออกนิเทศณโรงเรียนจตุคามวิทยาคม อำเภอปักธงชัย โรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคี อำเภอปักธงชัย โรงเรียนบ้านหันครุราชอุทิศ อำเภอปักธงชัย โรงเรียนไผ่ศรีสุข อำเภอปักธงชัย โรงเรียนบ้านสุขัง อำเภอปักธงชัย โรงเรียนบ้านวารีวนลาดวัฒนา อำเภอปักธงชัย และโรงเรียนบ้านน้อย อำเภอปักธงชัย คณะที่ 5 ว่าที่ร้อยตรีศักดิ์ชัยบุราณรม ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการ พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยบริการ และหัวหน้าหน่วยบริการเขต 4 ออกนิเทศณโรงเรียนบ้านเลิศสวัสดิ์ราชรังสรรค์วิทยา อำเภอสีคิ้ว โรงเรียนบ้านหนองบัว อำเภอสีคิ้ว โรงเรียนนิยมมิตรวิทยา อำเภอสีคิ้ว โรงเรียนทรัพย์ศรีจันทร์ อำเภอสีคิ้ว โรงเรียน JC โคราชอนุสรณ์ 1 อำเภอสีคิ้ว และโรงเรียนบ้านคลองตะแบก อำเภอสีคิ้ว คณะที่ 6 นายปรินทิวัฒน์แช่มสูงเนิน หัวหน้าหน่วยบริการเขต 5 และหัวหน้าหน่วยบริการ ออกนิเทศณโรงเรียนบ้านจาน อำเภอโนนไทย โรงเรียนบ้านนา อำเภอโนนไทย โรงเรียนบ้านวัง สายอนุกูล อำเภอโนนไทย โรงเรียนบ้านหนองแจง อำเภอโนนไทย โรงเรียนบ้านพังเทียม ครุสามัคคี 2 อำเภอพระทองคำ โรงเรียนบ้านหนองยาง อนุศาสนานุสรณ์ อำเภอพระทองคำ และโรงเรียนอนุบาลขามสแกแสงศรีรัตประชานุเคราะห์ อำเภอขามสแกแสง เพื่อเป็นการนิเทศ กำกับ ติดตาม และให้ข้อเสนอแนะเชิงพัฒนากับครูและบุคลากร ที่ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการเรียนรวมโดยใช้โคราชโมเดล ตามโครงสร้างซีดและการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษ ของศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการ และโรงเรียนเรียนรวมในพื้นที่ ใจดีรอบรั้ววันนี้ที่โรงอาหารศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา มีผู้ใหญ่ใจดีนายโยธิน เทิดโยธิน ผู้ปกครองเด็กชายเวนิส เทิดโยธิน มอบอาหารกลางวันเป็นข้าวคลุกกะปิจำนวน 12 กล่อง ให้แก่ครูและบุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียน และนายธนิชชัยศรีอำไพพร มอบเจลแอลกอฮอล์จำนวน 180 ถุง ให้แก่ครูและบุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา
สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับ สามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา หมายเลขบัญชี 341-1-37706-2 ครับ เงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการ สามารถลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ตามระเบียบกรมสรรพากรครับ
มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ โดยศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมระดมสมทบทุน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยสามารถบริจาคเงิน ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ เลขที่บัญชี 341-0-83269-6 หรือสามารถติดต่อได้ที่ มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา เลขที่ 214 หมู่ 2 ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา 30310 หมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วในวันนี้แล้วค่ะ ก่อนจากกันขอลาคุณผู้ชมไปด้วยคำคมประจำวัน ไม่ว่าจะฉลาดและเก่งแค่ไหน ก็ไม่สำคัญเท่าการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เพราะทั้งหมดนี้คือข่าว รอบรั้ว ดิฉันณฐาวิราทูลพร้อมทีมงานข่าวรอบรั้ว ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ